เย้ ไม่ได้เล่นนาน จนลืมไปแล้วว่าเคยมีอัปเดต Toilet Tower Defense อี พี ที่ เจ็ดสิบสาม part หนึ่ง สิ่งที่เพิ่มเข้ามาในครั้งนี้ Endless Ranks mace camerawoman ระดับ mythic และตัวโหดสุดเถื่อน Scientist Mech Exclusive เอาไว้หลอกแดกเงินเด็กหน่อย ราคาเกือบ สี่ร้อย Robux แม่รอช้าอยู่ใหญ่ ผมเป็นหนึ่งในเด็กน้อยที่ต้องเสียเงินให้กับเกมนี้ <laughs> Oh no Mace Camera Woman ราคา หนึ่งจุดหนึ่ง เค ผมไม่รู้ว่ามัน overprice หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมจะลองไปหาดูหลาย ๆ เซิร์ฟดู ใช่ overprice กูเกือบซื้อไปแล้วตะกี้ ร้านนี้เขาขาย หกร้อย เองอะหกร้อย เพชรเองอย่างนั้นเหรอ แบบนี้ต้องซื้อไปเลย ผมได้ตัวที่ผมต้องการแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดู rank ใน Endless ของเรากันนะครับ ว่าผมนั้นอยู่ใน rank อะไร โอเค ชักจะดูถูกกันเกินไปแล้ว ผมเกลียดการดูถูกแต่ชอบการดูแพง เดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้คุณดูเองว่าผมไม่ได้คู่ควรกับ rank นั้น ผมคู่ควรกับ rank ที่สูงมากกว่านั้น เพิ่มความห้าวหาญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กด auto skip โชว์ด้วยเป็นไง โอ้ยหนุ่มหน่อย จัดไปเลยเงินไม่พอ ตัวแรกเงินไม่พอซื้อไม่เป็นไร เขาออกมาแล้ว mace camerawoman Cooldown สองวิกูชิบหายละ เฮ้ย เธอทำอะไรของเธอเนี่ย ไม่เอาดี โจมตีเร็วกว่านี้ได้ไหมเนี่ย ขอร้องได้โปรดเลย นะ ได้โปรดเถอะ เพราะว่าไอตัวที่มันวิ่งเร็วมันกำลังจะมาแล้ว และตอนนี้ผมมีปัญญาซื้อได้แค่เธอตัวเดียวนะครับ คือ damage เธอแรงมากเว้ย แต่ในอีกมุมหนึ่ง การโจมตีของเธอนั้น ก็ช้ามากเช่นกัน คุณผู้ชมครับ ผมว่าผมชิบหายแล้ว บางทีกูอาจจะไม่ผ่านถึง wave สิบด้วยซ้ำ ถ้าเกิดเธอนั้นยังทำตัวแบบนี้อยู่ spoiler alert นะครับ เออตะกี้กูแพ้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอปรับแผนใหม่ก่อน อืม ดูเหมือนว่ากูน่าจะมีแววแพ้เหมือนรอบตะกี้ เฮ้ยจะทำแบบนี้สิ ตีช้าไปไหน อัปเกรดแล้วคราวนี้ เฮ้ย สุดยอดไปเลยทำไมเธอตีเร็วขึ้นกว่าเดิม โอ้ มีปืนพกด้วย แม่เจ้า ผู้หญิงสุดแกร่ง จัดการมันเลย ผมว่าเธอนะครับ จะมาแทน Green Laser Camera อย่างแน่นอนเลยว่ะ เพราะว่า damage เธอเยอะ แถมมีอันนี้ด้วย Toilet Slowing คือยังไง เวลาใช้ค้อนหนักๆอันนี้ ตีหัว Toilet แล้ว Toilet แม่งจะมึนงงเหรอ จัดการมัน จัดการมัน สุดยอด โอ้โห ตัวเดียว solo solo สุดเท่ เออรอก่อนเถอะ หนึ่งพัน อัปเกรด อื้อหือคราวนี้ มีปืนมาอีกข้างหนึ่งคุณผู้ชม ยิงแบบยิงมือคู่เลย สมแล้วที่เธอเป็นสาวแกร่งนะครับ ทุกคนต่างกรี๊ดกราร์ดให้กับเธอ รวมถึงผมด้วย เอ๊ะเอ๊ะมีบอสมาแล้ว คิดว่าเธอนั้นจะเอาบอสอยู่ไหม เดี๋ยวผมต้องดูใกล้ๆคุณผู้ชมครับ โอ้โห เฮ้ยสบายเลยอย่างนี้มึง ช่วยบอกหน่อยว่าเธอนั้นยังไหวอยู่ ผมจะเอา Scientist Mech นะครับ มาช่วยเธอด้วย จัดไปเลย เอ้ย โอ้ มันเป็น unit ที่เดินได้เหรอเนี่ย oh my god เหมือนเจ้า scientist toilet ตัวนี้คือมันกลับใจอ่ะคุณผู้ชม จริงๆเขาเป็น toilet นะความแค้น toilet ที่มีอยู่เต็มหัวใจของฉัน ปลดปล่อยแบบเต็มที่เลย โคตรขี้โกงตัวนี้ นะ คือ damage เยอะนะครับ การใช้เงินอัพก็เยอะด้วย แต่แบบ stat เถื่อนอะโคตรเถื่อนคุณผู้ชม ตัวนี้ไม่ถูก stun ด้วยนะจริงๆแป๊บนึงผมอัพตัวเธอด้วยเงิน สี่พัน ก่อนคราวนี้ละมึงนอนหลับไปแล้วเฮ้ย นายทำอะไรของนายวะเนี่ย แกจะต้องมีหน้าที่ปกป้องผู้หญิงสิแหมร่างอัปเกรดใหม่ของเธอคราวนี้เธอบินได้แล้วคุณผู้ชม เธอเบื่อที่จะยืนเฉยๆอยู่ตรงพื้นแล้วนะครับ โอ้แย่ละแป๊บนึงผมอัปเกรด Scientist Mech ก่อน พอดูดูแล้วมันเหมือนจะไม่ไหวแปลกๆว่ะ เอาจริงๆนะครับ นักวิทยาศาสตร์แกกำลังแบกเราอยู่ ถือว่าใช้ได้เลย ทำไมแกเคลื่อนที่แบบ dubstep อะคุณผู้ชม เคลื่อนที่แบบ lag แปลกๆ เคลื่อนที่แบบสั่นๆ คือ มึงสามารถพักไปกินข้าวก่อนก็ได้นะเว้ย ถ้ามึงจะหิวข้าวขนาดนี้ สภาพเหมือนไม่ได้กินข้าวแล้วถูกบังคับให้มาลงสนามรบเนี่ย น่าสงสารมากคุณผู้ชม โอ้เจ็ดพันพอดีเลย อัปเกรดถึงขั้นเต็ม max โอ้ปล่อยแบบ full potential คุณผู้ชม คราวนี้เธอมีอะไรวะ ขึ้นพลัง energy ตรงบนหัวของเธอด้วย โอ้โหโอ้โหโว้ รัศมีโคตรไกล คุณผู้ชมดู รัศมีโคตรไกลเลยอะ โคตรเจ๋ง เอาละ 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 มันเริ่มคืบคลานเข้ามาแล้ว โอ้ จะไหวไหมวะเนี่ย no โอ้ ผมไม่รู้ว่านี่เป็นไอเดียที่ดีหรือเปล่านะครับ ที่กูนั้นแม่งกด auto skip แบบรัวๆเลย หรืออาจจะไหวนะครับ ถ้าเกิดผมอัพเขาอีกขั้นหนึ่งเรียบร้อย เดี๋ยวมึงให้กูอัพแค่สามขั้นหนึ่งเหรอ มีถึงแค่เลเวลสามคุณผู้ชม What เอาละผมจะเอาตัว mace camerawoman วางไว้ตรงนี้ เพื่อเป็นการป้องกันนะครับ ตรงบริเวณฐานเรา บวกกับ boost ดี เจ ที วี Man เข้าไปด้วย ผมมั่นใจก็ผมว่าไอตัวนี้มันได้รับ boost แต่ตัวเนี้ยกลัวไม่ได้รับ boost แน่นอน เพราะ unit ตัวไหนที่มันเคลื่อนที่แบบนี้นะครับ มันจะไม่ได้รับ boost ผมลองมาหลายตัวแล้ว ว้าว toilet สีชมพูน่ารักสุดสดใส ดูนี่สิ ดูรอยยิ้มที่แสนบาดใจของเขานี่สิคุณผู้ชม ใช่ยิ้มเข้าไปเถอะเดี๋ยวอีกไม่นานมันก็จะตายอยู่แล้ว หรือว่ากูอาจจะตายแทน เฮ้ย บางทีกูอาจจะตายแทนก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงอัปเกรดก่อน เรื่องนั้นมันจะไม่เกิดขึ้น เพื่อเป็นการ make sure อีกรอบหนึ่งนะครับ ว่า เจ้าหมอนี่จะไม่ได้รับ boost ผมจะทำการวางเจ้าหมอนี่ใกล้ๆกับดีเจโอเคเขาไม่ได้รับ boost เฮ้ย พวกนายทำอะไรอยู่เนี่ย เรื่องแบบนี้มันไม่ควรที่จะเกิดขึ้น ฉันจ้างพวกแกมาแพงนะ ไม่สิ เรื่องนี้ต้องไม่เกิดขึ้นคุณผู้ชม เรื่องนี้ต้องไม่เกิดขึ้นนะครับ แป๊บหนึ่งปิด auto skip ก่อน นี่ไงอ่ะ มันไม่ใช่สิ น่าจะตายอยู่ตรงนี้ไม่ได้ ตายไม่ได้เลยนะครับ ตายไม่ได้เลย กูอุตส่าห์เริ่มเล่นมาจนถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนกูขอร้องช่วยตอดมันจนตายที ผมอุตส่าห์หมดเงินไปกับเจ้าหมอนี่ต้องเยอะ เอ้ย ช่วยฆ่ามันทีกูไหว้ล่ะ พวกมึงทำอะไรกันอยู่ โอ้ ขอบคุณสวรรค์ เสลดติดคอเลย เกือบตายแล้วเนี่ย ฮะ ทำไมพวกนายต้องทำแบบนี้ด้วย เริ่มไม่ค่อยปลอดภัยนะครับ ผมปิด auto skip ทิ้งไปเลย ล้อเล่นกด skip เพิ่ม ด้วยตัวใหม่ที่ผมมี ผมเชื่อมั่นในศักยภาพพวกเขา ว่าพวกเขานั้นจะไม่ทำให้ผมผิดหวัง เพราะถ้าพวกเขาทำให้ผมผิดหวัง กูจะเอาพวกมึงไปขายในตลาดมืด โอ้โว้โว้โว้นี่อะไรเนี่ย Octo เหรอ Octo Rocket Soldier Toilet ชื่ออย่างยาวเลยนะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวอีกไม่นาน ชื่อยาวๆของมึงจะกลายเป็นชื่อแปะ เอาไว้ที่หลุมศพ ให้คนจดจำเรียบร้อยเฮ้ยเจ๋งว่ะ ผมชอบ toilet แปรพักตร์มากนะครับ คือ <laughs> damage เขาเยอะมากอะเวลาเราอัพเขาเต็ม ศูนย์จุดสอง cooldown คิดเอาละกันคุณผู้ชม ถึงแม้ว่าเจ้าหมอนี่จะ boost ไม่ได้นะครับ แต่ว่าเออ no one care damage เยอะอย่างเดียวก็พอแล้วเปล่าวะ แถมติด stun ไม่ได้ด้วย โคตรขี้โกงแล้ว คุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าสิ่งที่ทีมนี้นั้นขาดไปคืออะไร ใช่ การโจมตีแบบ เอ โอ อี หรือว่าการตีหมู่นั่นเอง สองตัวที่เราเอามานี้นะครับ เป็นตัวที่เน้นการโจมตีแต่ละตัว ตีตัวเดียวจนตายก่อน แต่คือมันไม่ได้ตีหมู่ไง ถ้าเกิดตีหมู่ผมคิดว่ามันจะน่าประทับใจมากกว่านี้ เพื่อเป็นการใช้ทรัพยากรที่คุ้มค่า ขออนุญาตนะ ผมต้องรีมูฟตัวเธอทิ้งนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเธอเอามาวางไว้ตรงนี้ แล้วเธอจะได้รับ boost ด้วย นึกออกไหมเฮ้ย ตัวนี้ผมยังไม่เคยเห็นเลย หรือว่าผมเคยเห็นแล้ว ผมว่าผมน่าจะยังไม่เคยเห็นมั้งตัวนี้เนี่ย Police Mutant Toilet นะครับ เอ้ย มีเกาะด้วยเหรอวะ แสดงว่ากูยังไม่เคยเห็นคุณผู้ชม Oh my god เฮ้ยลูกพี่ ลุมยิงเจ้าหมอนี่ก่อนได้ไหม มันกวนส้นเตียนอ่ะ เออ นั่นแหละ นั่นแหละ สาวๆลุมยิงมัน Take him out please เออ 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 เออโอ้ยสุดยอดมากเลยคุณผู้ชม ตอนนี้เรากำลังได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดนะครับ Toilet ตอนนี้สู้เราไม่ได้เลยเว้ย นี่ถือว่าเป็นภาพที่สวยงามจริงๆ กูไม่ไหวแล้วปิด auto skip ก่อนเว้ย กูแค่กด auto skip แค่สองตาเองนะ เฮ้ย สาวๆ คนแก่ใกล้ตาย ทำไมถึงทำตัวแบบนี้ เฮ้ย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 เดี๋ยว พวกมึงทำอะไรกันอยู่ ทำไมไม่มาจัดการตรงนี้ก่อน ฮ่าตะกี้ผมเล่นไปถึง wave ที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับ ผมอยากจะรู้จังเลยว่าตอนนี้ผม rank อะไรแล้ว ต้องไปดูใกล้ๆ โอเคกูยอมนะครับ ผมไม่ได้มีเวลามานั่งฟาร์มเหมือนพวกเด็กหน่อยอย่างพวกคุณ แต่โดยรวมตัวที่เพิ่มเข้ามาสองตัวถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ ผมไม่รู้ว่ามันเป็น meta ใหม่หรือเปล่า อาจจะไม่ใช่ แต่ก็ถือว่าเป็น unit ที่ดีนะครับ เป็น unit ที่ดี ลองหามาใช้ดูแล้วกัน